ลาบเส้นเล็ก โอ้น่ากินเลย แม่มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้วไม่ได้หายไปไหนเหมือนที่ทุกคนคิดว่าแม่หายไปไหนจะหายไปไหนแล้วก็ไปหาเมนูเด็ดๆมาให้หนูไงวันนี้แม่นำเสนอเลยเมนูลาบเส้นเล็กลาบเส้นเล็กโอ้โหหนูได้ลองทำได้ลองกินนะทำง่ายขายดีบอกเลย นี่เริ่มต้นจากนี่เลยไม่ยากอะไรเลย ลาบหนูจะลาบอะไรก็ได้แต่วันนี้แม่ลาบหมูลาบหมูเส้นเล็กหนูก็รวนหมูก่อนเลยนะนี่รวน ทำเยอะไหมนอคนเยอะไหมนอ เฮ้ยยะ นี่เลย เอาง่ายๆ หมูก็ต้องลวกเส้นเล็กก็ต้องลวกเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราลวกหมูก่อนเพราะเส้นมันเป็นแป้งนะนี่ ไม่ต้องสุกมากสัก 80% ก็คือว่าเอาเลื่อๆเพราะเดี๋ยวมันไปโดนเครื่องปรุงโดนอะไรอีกถ้ารวนมากลวกมากมันก็จะเด้งเอ้ยมันก็จะด้างประมาณนี้หนูดู แม่ตักให้ดู นี่แค่นี้ นี่นะ ตักขึ้นเลย ตักขึ้นเลยเนี่ยเห็นไหมยังมีความฉ่ำของเนื้อหมูอยู่ ไม่แห้งจนเกินไปไม่แห้งจนแข็งบางคนน่ะรวนนานลวกนานจนหมูแข็งเอาแค่นี้พอ ก็ไปรอใส่รอเลย เส้นเล็กจ้า ใส่เลยจ้า แล้วก็กะเอาโอ้ย เราอย่าลวกเส้นนานนะเส้นนานเปื่อยแล้วเดี๋ยวเละพอลวกมันจะจับตัวกันเป็นก้อน เอาแค่นี้พอ นี่ เห็นไหมมันจะเป็นเงาเงาอย่างนี้หนูดูใกล้ๆนะ มันจะเป็นเงาเงาอย่างนี้ ถ้าทำขายหนูก็ลวกในน้ำเดียวกันอย่างนี้ได้เลยอร่อยด้วยได้ความหวานของหมู นี่ แค่นี้พอ เห็นไหมสะบัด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 นี้ นี่ เรียบร้อยแล้วก็เอาไปรวมอยู่กับหมู ลวกหมูเสร็จแล้วลวกเส้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงอย่างอื่นและไปดูวิธีทำกันเลยจ้า เดี๋ยวเราดูวิธีทำกันเลยจ้าเริ่มต้นนี่เลย ทำน้ำยำรอไว้น้ำยำก็ไม่ยากใส่น้ำปลาโบ๊ะๆลงไปเลย น้ำมะนาวโบ๊ะๆลงไปเลย น้ำตาลโบ๊ะๆลงไปเลยนี่ คนทุกอย่างให้เข้ากัน นี่ คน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  คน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 ที่ไม่ใช่คน นี่เลย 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 ใส่ลงไปเลย ความเผ็ดเอาตามใจหนู นี่ หนูอยากเผ็ดมากเผ็ดน้อยอยากแซ่บยังไงก็แล้วแต่ เปรี้ยวเค็มตัดด้วยหวานนิดหน่อย นี่นะ ชัมโบะชัมโบะชัมโบะนี่ ข้าวคั่วเลย โบ๊ะลงไปเลยชัมโบ๊ะของแม่โบ๊ะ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 ลงไปเลยจ้าโบ๊ะลงไปเลย โบ๊ะแล้วก็นี่หนูก็ นี่อย่าใช้ ทัพพีทำอย่างนี้นะเดี๋ยวเส้นมันขาดลูกหนูก็นี่บิบินี่เอาทางนี้กดลงไปกดลงไปอย่างนี้นี่แล้วก็หมุนมันไปอย่างนี้ บางทีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยอย่างเงี้ยมันเป็นเคล็ดลับบางคนไม่รู้คนจนเส้นเละหมดเลยหนูทำอย่างนี้ลูกเพราะว่าเราลวกเส้นมาใหม่ๆเนี่ยความร้อนเนี่ยบึ๊บลงไปเส้นมันก็จะกอดกันเพราะมันยังรักกันอยู่ นี่เห็นไหมมันก็เขย่าเขย่าโอ้น่ากินยังเลยอ่ะ ช่ำๆเลยจ้าช่ำๆเลยจ้าดูดูดูเส้นยังเป็นเส้นไม่กอดกันเลยเห็นไหม วันก่อนทำเลี้ยงพระเนาะ เลิศ เห็นไหม ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย นี่เลยแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปเลย หอมแดงลงไปหอมแขกลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย โอ้น่ากินเลย น่ากินแล้วเสร็จแล้วอยากชิมนุ่นจะจก แม่ไม่อยากบอกมัน อร่อย อร่อยมาก แซ่บไม่แซ่บดูลูกตาแม่เนี่ยว้าวแซ่บแซ่บแซ่บกว่าลาบก็แม่นี่แหละแซ่บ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 เปรี้ยวกับเค็มเนี่ยมันมาพร้อมกันมันตัดหวานตอนแม่กลืนนิดเดียวแล้วรสมันแซ่บมากเลยคือมันหอมข้าวคั่วหอมพริกทอดแล้วความเป็นเส้นน่ะมันไม่กอดกันไงมันนุ่มในปากแล้วมันแบบไปเจอรสสัมผัสของหมูอีกซึ่งไม่แข็ง สูตรนี้หนูทำกินก็ได้ทำขายก็ดีป๊ ดดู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 โอ้โหเส้นไม่แหลกด้วยเลิศหอมข้าวคั่วมากเลยเนี่ยเห็นไหมคนที่บอกว่าแม่หนูทำไม่ได้ทำแล้วเส้นมันกอดกันเป็นก้อนหนูดูวิธีการทำของแม่เลยนะรับรองไม่กอดกันแน่เพราะมันยังไม่รักกันนี่อย่าลืมนะฉ่ำโบ๊ะฉ่ำโบ๊ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีรับรองเอาสูตรนี้ของแม่ไปทำวันก่อนแม่ทำกระมังใหญ่ๆเลี้ยงคนเยอะแยะเลยรับรองไม่อืดบางคนก็บอกมันจะอืดบางคนก็บอกมันจะแฉะไปอะไรรับรองอันนี้ไม่แฉะแน่นอนมีอีก2อย่างพริกแห้งกับใบสะระแหน่หนูเอาไปโรยเอาก็แล้วกันนะ ง่ายๆกับข้าวกับตากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเก่งเก่งเก่งแม่ไปก่อนนะ bye bye แม่กำลังจะไปเด็ดสะระแหน่ก่อนไม่ได้เอามาสะระแหน่ไปนะไปแล้วเอาไปหมดนี่เลย ไปแล้ว